ลงจากระเบียงที่หน้าห้องพักนี่ก็เป็นบันไดโอ้ยเดี๋ยวนะ เดินดีๆก่อน ใส่รองเท้าส้นสูงด้วยอ่าค่ะปาต่อ เมื่อกี้นี้ถ่ายตอนลง จะมาถ่ายต้นไม้ไม่ใช่มีอะไรหรอกต้นไม้ที่รอบๆที่พักอะค่ะนี่ นี่เป็นไอ้นี่แบบกุหลาบหินแล้วป่ะเนี่ยต้นเนี่ย ที่เอ่อกรีซนี่เขาจะปลูกไอ้พวกต้นไม้แบบว่าทนเอ่อทนร้อนแล้วก็ แบบว่าต้องการน้ำไม่เยอะนะเหมือนพวกไอ้ อะไรอะต้นอะไรตะบองเพชรอะไรพวกนี้รู้สึกจะปลูกกันเยอะมันปลูกง่ายไง มันเลี้ยงง่ายอะถ้าถางแล้วก็ต้นเฟื่องฟ้าก็เยอะนะ มันก็มันทนอะพวกไอ้ต้นพวกนี้มันจะทนความร้อนแล้วก็ ไม่ไม่ต้องการน้ำมากอืม อุ้ยนี่มาแล้ว ค่อยๆลงเพราะว่าใส่รองเท้าส้นสูง มีรองเท้ามาแค่สองคู่ไง นี่โอ้โหนี่ต้นนี้สวยดอกไม้นี่เหมือนที่อิตาลีเลยนะเนี่ย ดอกสีม่วงน้ำเงินนะออกม่วงน้ำเงินดอกอะไรอ่ะ โอ้นี่ดูสิ ตรงนี้เขามีอะไรเนี่ย นี่มันลูกอะไรดำๆไม่ใช่พริกไทยนะเนี่ยเออ เนี่ยดูสิลูกดำๆ